ในข้อที่ เจ็ด ครับนะเดินทางจาก A ไปยัง C นะครับ โดยต้องผ่าน B นะครับ A ไป C โดยต้องผ่าน B นะครับงั้นก็กรอบการคิดอันแรกก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ step แรก และกรอบการคิดขั้นที่สองก็จะเป็นช่วงนี้ เห็นไหมครับอ่ะงั้นตรงช่วงแรกเนี่ยนะครับ ลูกพบว่าเส้นมันเต็มทุกเส้นไม่ได้มีเส้นไหนขาดเลย ลูกก็สามารถใช้นับก่อนอ๋ออย่างนี้มันขึ้นเหนือกี่ครั้งเนี่ย ขึ้นเหนือสี่แล้วก็ตะวันออกสามใช่ไหมครับเออมี n เท่ากับสี่มี e เท่ากับสามเพราะฉะนั้นรวมเท่ากับเจ็ดในขั้นจาก A ไป B นะ ในขั้นจาก A ไป B ตรงนี้ก็ใช้เจ็ด fac หารด้วยสี่ fac สาม fac ได้อันนี้ขั้นจาก A ไป B ต่อไปนะครับ ขั้นจากเอ่อ B ไป C ขั้นจาก B ไป C คูณกันนะ ขั้นจาก B ไป C เนี่ยรู้จะเห็นว่าอ๋อมันมีบ่อน้ำมาดักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมีบ่อน้ำมาดักอยู่ตรงนี้งั้นเราเข้าสู่บ่อน้ำไม่ได้เนี่ยเส้นนี้มีก็เหมือนไม่มีครับ เดินไม่ได้อยู่แล้วมีก็เหมือนไม่มี มีก็เหมือนไม่มีงั้น ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นศูนย์เลยครับจำนวนวิธีของตรงเนี้ย จาก A มาเข้าสู่บ่อน้ำเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ยตรงนี้ครูก็เลยใส่เป็นศูนย์ไว้เคลียร์ตรงนี้ไหมครับ เคลียร์ที่ตัวนี้ครูใส่ศูนย์ไว้ไหมเพราะมันคือบ่อน้ำเราไม่เดินลงบ่อน้ำอยู่แล้วเออสมมติว่าบ่อน้ำนี่มีสัตว์ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะอ่ะเหมือนกับตรงเนี้ยไม่มี คิดไปเลยแบบเนี้ย มองเป็นแบบนี้ไปเลยอ่ะแล้วตรงนี้ลูกก็ไล่เนาะหนึ่งหนึ่งแนวนี้ก็เหมือนกันไล่มาเนี่ยหนึ่ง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 อ่ะไล่บวกมาเรื่อยหนึ่งบวกหนึ่งก็สองสองบวกหนึ่งก็สามสามบวกหนึ่งก็สี่สี่บวกหนึ่งก็ห้าห้าบวกหนึ่งหกหกบวกหนึ่งก็เจ็ดนะครับหนึ่งบวกสองก็เป็นสามสามบวกสามเป็นหกแต่ลูกดูนะหกตัวเนี้ยมันส่งค่าไปต่อไปบวกกับที่อื่นต่อไม่ได้เลย เออ อะ ดูครับ เมื่อกี้เราไล่มาสุดแค่แนวนี้นะลูก สุดแค่ระดับนี้นะ กำลังจะไล่ตรงนี้นะ ลูกดูครับ การเข้าสู่จุดเนี้ย ถ้ามาจากบ่อน้ำมาได้ไหม มาจากบ่อน้ำมาได้ปะ ไม่ได้ เออ นั้นตรงเนี้ยครับ มันก็ มาจากที่นี่ได้อย่างเดียว มาจากที่นี่ ในเมื่อตรงนี้มีอยู่ห้าวิธี ตรงนี้มันก็เลยเป็นห้าไปด้วย อะ เคลียร์เลขห้าตัวนี้อย่างลูก เนี่ยที่ลูกจะผิดกันก็คือตรงนี้แหละ ตำแหน่งแบบนี้แหละ นะครับ ถ้าเข้าใจเหตุผลมันก็ไม่ผิด เออ อะโอเค ต่อไปก็ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด ก็เอาไปใส่นะครับ ช่วง B ไป C ตรงนี้ก็แทนที่ด้วยสิบแปด ตัวนี้ตัดทอน ห้าหกเจ็ด สามแฟกก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามก็ตัดกับหกไปได้สามห้า แล้วก็ไปคูณกับ สิบแปด สามสิบห้าคูณกับสิบแปดหกร้อยสามสิบ ก็มีอยู่หกร้อยสามสิบเส้นทางครับ งงไหม เออ